นี้จะมีอะไรต่อครับต้องมีไปเก็บตัว
หลังจากนี้แหละครับ ก็ไปภูเก็ตวันที่ 9 นี้ก็มีหลายรอบนะครับ ทั้งรอบแฟชั่นโชว์รอบชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีรอบขวัญใจจังหวัดเจ้าภาพนะครับ เราก็อยู่กันที่นั่นประมาณ 9 วัน 8-9 วันนะครับ เดี๋ยวก็เชิญสื่อไปด้วย
ใคร
แล้วก็กลับมาก็จะเป็นรอบใหญ่ 3 รอบ รอบชุดประจำชาติ Preliminary แล้วก็ Final ซึ่ง Final เราก็ได้เจมีไนน์-โฟร์ทซึ่ง จะ
ว้าย
มาโชว์ 2 รอบ แต่เป็น 2 รอบที่ไม่เหมือนกัน
ว้าย
สองรอบหมายความว่าโชว์ 2 ครั้ง และเป็นเพลงที่ทำขึ้นมาใหม่ให้
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเป็นเจมีไนน์โฟร์ท
ต้องเป็นเจมีไนน์โฟร์ท
อยากจะก้าวข้ามเพราะว่าน้องเป็นศิลปินที่มาในยุคโซเชียล และเป็นศิลปินที่มีแฟนคลับ ลักษณะของโลกปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะเชื่อม universe กับเด็กรุ่นใหม่ แต่เอาเด็กรุ่นใหม่มา arrange เพลงที่คุณต้องประทับใจในแบบฉบับของคนรุ่นเก่า ก็เชื่อมกันนิดนึง รับรองได้ว่าสองเพลงที่ทำให้ เป็นสองเพลงที่ คิดว่าคุณจะต้องมีความสุขกลับบ้านไปเต็มอิ่ม ใครมงก็ช่างมัน แต่จนชอบเพลงจบข่าว
เอา
จริงๆตั้งใจครับ เพลงตั้งใจมากๆ เราก็ไป arrange การไปทำเพลงใหม่ ตัวน้องก็ตั้งใจมาก ทั้งๆที่น้องจะมีคอนเสิร์ตในสัปดาห์ต่อไป
ใช่ใช่
แต่น้องไม่รับงานเลย แต่น้องยอมมารับงานนี้ แล้วก็ต้องเข้าห้องอัดให้เราใหม่ แล้วก็ทำดนตรีใหม่ แล้วก็ทุกอย่างใหม่หมด ซึ่งน้องก็อาจจะงงกับเพลงที่ให้ร้อง นะฮะต้องขอบคุณเจมีไนน์-โฟร์ทด้วยนะครับ ใครที่มีบัตรก็ไปดูน้องได้ใน week ต่อไปคอนเสิร์ตของน้องซึ่งบัตรเต็มแล้วแหละ นะครับ ใครถ้ายังไม่มีบัตรก็กรุณามาซื้อที่แกรนด์นะ เพราะว่าเวอร์ชั่นน้องที่ร้องเอ้ยรถที่ Grand Ticket
เออ
เวอร์ชั่นที่ร้องที่ยูนิเวิร์สจะเป็นเวอร์ชันที่น้องไม่ได้เก็บไปร้องที่ไหนอีกเลย
อ๋อ
ร้องที่นี่ที่เดียวแล้วเราก็เก็บไว้เป็น
ลองที่นี้ที่เดียว
record ของเรา
เอา
นะฮะเราซื้อลิขสิทธิ์มา รับรองว่าว้าว นานๆจะพูดทีนึงนะไม่กล้ารับประกันนะ ธรรมดาเป็นคนไม่กล้ารับประกันกลัวแบบถูกเขาด่า
ถ้าเจมีไนน์โฟร์ทต้องว้าว
แต่มั่นใจนะ เลือกเจมีไนน์-โฟร์ทแล้วเลือกเพลง แล้วเลือกนักดนตรี เราเลือกวง เราเลือกห้องอัด เลือก arrange นักดนตรีที่มาแต่งให้มาทำทำนองให้ เรารู้สึกภูมิใจว่า เฮ้ย มันต้องได้ แล้วเราก็ใส่หูไว้ตลอดเวลาขณะเดินทางไปต่างประเทศ เอาเพลงนี้ใส่หูไว้ จนตอนนี้ผมอินมาก
ทำสิครับพี่
อย่าชวนผมร้องนะ
ทำออกมาค่ะ ยังไงบอส สักนิดนึงท่อนฮุก
ไม่เอาช่าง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 
ท่อนฮุกอะไรก็ไม่ได้บอสสักนิดนึง
โอเค คือก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรเนี่ย มันต้องอินก่อน
อ๋อ
ผมก็ฟังจนผมเริ่มอินแล้ว ที่ไปต่างประเทศเที่ยวนี้ กรุงเทพนิวยอร์กเนี่ย ฟังอย่างเงี้ย วนไปแบบหลายสิบรอบ นอนตื่นมาก็ยัดแล้วก็ฟังก็เปิดเพราะเราโหลดไว้ ฟังจนเพราะกินกาแฟก็ฟัง
ทำออกมาค่ะพี่
กินข้าวก็ฟังเอาพอนอนต่อเดี๋ยวตื่นมาก็ฟังฟังจนอินแล้วอะ
ร้องเอาร้องได้ยังบอส
โอ้ย ร้องสบายมากช่าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เก็บรอไปดู วันที่23จริงๆถ้าป้าจ่างเนี่ยไม่ช็อกคาที่นะ
ให้เรา
นะถ้าบ้าจ่างเนี่ยไม่วิ่งออกนอกถนนปีนแท็กซี่ให้ว่า